สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 เมษายน ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดีให้แนวทางมานะครับเนาะ ชุดนี้เป็นชุดเลข 3 ตัวนะครับเนาะ ชุดเลข 3 ตัวแล้วก็ชุดบนนะครับ ชุดเลขบน บนอย่างเดียวนะครับ สูตรใหม่พี่ชายใจดีทำมา พี่ชายใจดีบอกว่าไปทำย้อนหลังแล้วเข้าดีก็เลยส่งมาให้ดูนะครับเนาะ เผื่อมี FC ชอบจะได้ไปจัดนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ย้ำว่าชุดก่อนลงไปแล้วนะครับ พี่ชายใจดีเลขเกิด แล้วก็เลขดับในคลิปเดียวกันครับเนาะ ลงไปให้แล้ว บางคนก็ดูไม่จบนะครับเนาะ ก็ว่ามีแต่เลขดับไม่มีเลขเกิดเลยประมาณนี้ เลขเกิดพี่ชายใจดีลงไปแล้วนะครับ คลิปเดียวกันกับเลขดับเลย ใครชอบก็ไปจัดได้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้ที่พี่ชายใจดีให้ไปเป็นชุดบนล่างครับเนาะ บนล่างแล้วก็เลขดับ เลขไม่น่าลงทุนนะครับ พูดง่ายๆ เลขดับไม่มีในกองฉลาก ใช้คำว่าเลขไม่น่าลงทุน <coughs> แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดตอนนั้นให้มาไม่มีเลข 3 ตัวนะครับเนาะ ชุดนี้แกให้เลข 3 ตัวมา แล้วก็ให้ชุดบนมาอีก 3 คู่นะครับ เลขบนมา 3 คู่ แกไปนั่งทำบอกว่าชุดใหม่เข้าดี ก็เลยลองมาให้ FC ได้ชมนะครับ เผื่อมีใครชอบก็ได้จัดนะครับเนาะ ถ้าใครชอบชุดเก่าก็จัดชุดเก่าเลยนะครับ ชุดเก่า อันนี้ชุดใหม่นะครับเนาะ ชุดใหม่ ชุดที่ 2 ใช้คำว่าชุดที่ 2 ว่างๆ แกไปนั่งทำดู แกบอกเข้าดีก็เลยให้มา มาลงให้ FC ดู แล้วก็พร้อมกับเลข 3 ตัวนะครับ เพราะชุดแรกไม่มีเลข 3 ตัวนะครับเนาะ ทวนให้ก็ได้นะครับเนาะ ชุดที่แล้วบนล่างนะครับ ทวนให้ คลิปแรกลงไปบนล่าง 1 บนล่างวิ่ง 1 วิ่ง 0 นะครับ วิ่ง 1 วิ่ง 0 จับคู่ 01 51 71 นะครับ แล้วก็ 03 02 แล้วก็ 63 6 คู่บนล่างนะครับ คลิปแรกที่ให้มาเลขเกิดนะครับ ก็เน้นไปที่ 51 กับ 71 คือเลขเกิด 51 71 นะครับ แต่ไม่มีชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวไม่มี เที่ยวนี้เป็นชุด 3 ตัวนะครับ แล้วก็บนอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้บนล่าง เมื่อกี้บนอย่างเดียว วันนี้ก็ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ สวนบางกระเจ้านะครับเหมือนเดิม ให้อาหารปลานะครับเนาะก็ ปั่นจักรยานเหนื่อยก็นั่งพัก มีศาลากลางน้ำด้วยนะครับ นี่ก็พาน้องนนท์มานั่งพักที่ศาลากลางน้ำซื้อขนมมานั่งกินนะครับเนาะปั่นจักรยานเหนื่อย ก็ประมาณนี้ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับก็เน้นไปที่แนวทาง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทย วันนี้วัน พฤหัสครับเราไม่ใช่ศุกร์พฤหัส มีเวลาก็ต่อด้วยที่ฮานอยให้เหมือนเดิมนะครับมีเวลา ต่อให้คอฮานอยเหมือนเดิม <coughs> ก็วันนี้สะดวกใครสะดวกจดไว้นะครับสำหรับ บนอย่างเดียวของพี่ชายใจดีนะครับเนาะแล้วก็ชุด3ตัวนะครับเป็นสูตรที่2นะครับใช้คำว่าสูตร2จะไม่ใช้คำว่าชุดใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวคนจะงงใช้คำว่าสูตร2บนอย่างเดียวนะครับ3คู่ ชุด3ตัวก็2ชุดนะครับก็ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมถ้าจดไม่ทันก็เหมือนที่เคยพูดประจำนะครับเนาะเหมือนบอกเทคนิค ผมขึ้นโพยให้ก็กดจดคลิปจดได้เลยนะครับสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับเนาะ คนเราสะดวกไม่เหมือนกันนะครับว่ากันไม่ได้นะครับเนาะ คนสะดวกจดบางคนสะดวกแคป ง่ายดีบางคนก็จดดีฝ่าง่ายดี ประมาณนี้ บนนะครับบนอย่างเดียว19 39แล้วก็63นะครับ19 39 63บนอย่างเดียวเลยครับ3คู่ สูตรที่2พี่ชายใจดีนะครับเราให้มา แล้วก็ชุด3ตัวนะครับ มี2ชุด มี419 619นะครับ419 619เห็นพี่ชายตัวดีใจดีบางตัวเลขอย่างนี้แต่ว่าพี่ชายใจดีชอบ19มากนะครับเนาะ แต่9ตัวนี้เดินดีนะครับ9ก็เป็นเลขที่เดินดีจริงๆหลายงวดแล้วครับเนาะหลายงวดซ้อน เดินดีมาก งวดนี้จะเดินดีอีกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ แต่โดยส่วนตัวบ่าวสารคามคาดว่างวดนี้ น่าจะพักแล้วครับเนาะ <laughs> จะขัดใจใครหรือเปล่าแต่เขาก็บอกนะครับว่า น้ำเชี่ยวอย่าเรือไปขวางเขาก็บอกไว้นะครับเนาะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเฉยๆนะครับเนาะไม่ต้องไปเชื่อผมนะครับ ส่วนตัวเฉยๆ วันนี้พี่เขาน่าจะพักครับ9เนี่ยน่าจะพัก งวดเมื่อกี้พี่เขาเหนื่อยนะครับเรามาทั้งบนทั้งล่าง วันนี้พี่เขาน่าจะพักมั่ง เข้ามาหลายงวดจริงนะว่า8 9เขา ตั้งแต่8 9ล่างนะครับเนาะ บน 544 ล่าง 89 แล้วต่อมาก็มางวดที่ 979 ล่าง 61 แล้วก็มางวด 063 ก็ 09 อีกกี่งวดแล้วครับ หลายงวดมาก แล้วก็มา 395 ล่าง 43 แล้วก็มา 603 79 โอ้โห หลายงวดมากเลยนะครับเนาะ พี่เขาน่าจะพักนะครับเนาะ เว้นงวดเดียวนะครับ เว้นงวด 626 แล้วก็ 78 นะครับเนาะ เว้นงวดหนึ่ง สับขาหลอกนะครับเนาะ แล้วก็มาตามต่อมาด้วยที่ 481 90 อีก พักไปงวดเดียวเอง แล้วก็มาเมื่อกี้ล่าสุด ก็สองตัวล่างก็ 79 สามตัวบนก็ 598 นะครับเนาะ สับขาหลอกพักงวดเดียว งวดนี้จะมาอีกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ พี่ชายใจดีก็จัดไปแล้วนะครับเนาะ พี่ชายใจดีบอกว่า 19 ชอบมากนะครับ สามตัว 419 619 นะครับ สองชุดจัดไปเลย บนอย่างเดียวนะครับ ย้ำว่าบนอย่างเดียวเลย สองตัวก็ 19 39 69 63 เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตรงกับบ่าวสารคามนะครับ ตรงกับบ่าวสารคาม 63 แต่ไม่ได้เน้นนะครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิด 93 39 บ่าวสารคามก็มีนะครับ ในชุด จะเป็นชุดเต็มนะครับเนาะ บ่าวสารคามตัดทิ้ง บ่าวสารคามคาดว่า 9 จะไม่มาก็เลยตัดทิ้งนะครับเนาะ ก็เลยเอาหลักอื่นมาแทน ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนแล้วครับเนาะ แนวทางพี่ชายใจดี ส่วนเลขดับถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนหลังย้อนดูได้นะครับเนาะ เลขดับย้อนคือย้อนดูได้ ย้อนคลิปดูได้ ลงคลิปให้ไปให้แล้วนะครับเนาะ เลขดับกับเลขเกิด ลงให้แล้วในคลิปแรกนะครับ สูตร 1 อันนี้เป็นสูตร 2 สูตรพิเศษนะครับ เป็นชุดสามตัว แล้วก็บนอย่างเดียว พี่ชายใจดีให้มา ก็ทักไปขอแกแล้วครับเนาะ ว่าคลิปก่อนไม่มีเลขสามตัวเลย แกก็เลยให้มา แล้วก็ให้ชุดบนสามคู่มาด้วย แถมมาด้วยชุดสอง เผื่อมีใครชอบนะครับเนาะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ งวดนี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ